ถ้าเราจะเพาะเนี่ย ดูพ่อแม่ปลาที่มันพร้อมครับ แล้วก็
แม่ปลามีขายันไหมตรงไหม
อันดับแรกเลยเราต้องเตรียมก่อนคือ อาหาร
นี่แหละ
ถ้าเราไม่มีอาหารนี่
กล้องถ่ายวิดีโอ
เพาะเท่าไหร่มันก็ร่วงหมดครับ
ชัดเจนเลยอะ
ถ้าเรามีอาหารนี่เพาะยังไงมันก็
ทำไมถ่ายแล้วเป็นภาพอันนั้นนะ
อาหารพี่ใส่ไว้เลยป่ะครับ
ได้ อาหารเนี่ยเราใช้ไรแดงครับ
ใส่ไว้เลยหรือเปล่าหรือว่า
ไรแดงถ้ามีไรแดงนี่ชนะทุกสิ่ง
หลังจาก หลังจาก หลังจากรับแล้ว
อันดับแรกเลย
ในของน้าปุ้ยอะ
หาพ่อแม่ปลาก่อน พอได้พ่อแม่ปลาแล้ว ถังสี 20 ลิตร
ครับ
เอาถังสี 20 ลิตรนี่ ใส่น้ำลงไป 4 นิ้วถึง 6 นิ้ว อย่าเกินนี้ครับ เพราะถ้าเกินนี้ปลามันจะเหนื่อย
อ๋อ
แล้วก็
ขอแฟน
ปล่อยตัวผู้ตัวเมียตอนประมาณสัก5 โมงเย็น
อ๋อ
มันจะเกี่ยวกันก่อน
อ๋อ
พอเราปล่อยไปแล้วอะ เอาใบบุกวางแห้งๆ
ครับ
แห้งแบบสนิทเลยนะครับ ขยี้เลยให้เป็นผงเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ขยี้เนี่ย เวลาปลามาไข่มันจะ มาก่อหวอดใต้ ใบหูกวาง
ใส่ใบ
เสร็จแล้วเรามองไม่เห็น ไปเขี่ยไปแงะไปแง้มดูปลามันตกใจ แล้วก็กินไข่จบหมด
เห็นนะปุ้ย
เสร็จแล้วเรา ขยี้ก่อน ขยี้มันเป็นผงเลย เป็นผงแล้วโรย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 เดี๋ยวมันน้ำมันเปลี่ยนสีมันเองครับ แล้วปลามันจะมาก่อหวอดแบบ ไม่ก่อเป็นพุ่ม มันจะก่อแบบกระจายบานๆ
อืม
ถ้าก่อเป็นพุ่มเนี่ยครับ ไอ้ไข่ชั้นบนมันจะเน่า
อืม
แล้วชั้นล่างอะปลามันดูแลอยู่ พอชั้นบนเน่าแล้วมันไปกระทบกับชั้นล่าง มันก็ทำให้ชั้นล่างเน่า
ไปกันใหญ่
กินหมดเลย
อืม
ทีเนี้ยถ้าเกิดมันก่อแบบบานๆกระจายแผ่ๆปุ๊บ ไข่ทุกฟองเนี่ยอยู่เป็นชั้นเดียว
อืม
พออยู่เป็นชั้นเดียวเนี่ยปุ๊บ เป็นตัวหมดเลย
อืมโอ้ความรู้เลย
มันจะเป็นตัวหมดเลย เสร็จแล้วอ่ะ เราปล่อยไปตอน5 โมงเนี่ยมันจะเกี่ยวกันก่อน ประมาณ3 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้
แม่สวยอ่ะ
มันก็จะเริ่มรัดกัน
เริ่มรัด
เริ่มรัดกัน พอรัดกันแล้วปุ๊บ เราไม่อย่าไปกวน อย่าไปทำอะไรเสียงดัง อย่าไปตกใจหาที่เงียบครับ เสร็จแล้วพอประมาณ3 ทุ่ม ของวันที่มันรัดกัน เราไปเอาไฟส่องดู ถ้ารัดแล้วมีไข่แล้ว เอาตัวเมียออก
ตรงนี้ออก
เอาตัวเมียออกครับ ต้อง3 ทุ่มนะครับ
3 ทุ่ม
หรือว่าดึกกว่านั้นก็ได้แต่
คือเพื่อให้ปลามันหลับ
ถ้าก่อนหน้านั้นนะคือปลามันยังไม่นอน
อืม
ปลามันจะตื่น แล้วก็พอเราเอาออกแล้วอ่ะ เอาตัวเมียออกแล้วปล่อยตัวผู้ ไม่ต้องให้อาหารครับ
ไม่ต้องให้อาหาร
ครับ เน้นครับว่าไม่ต้องให้อาหาร เพราะว่า มันไม่กินแล้วครับปลาที่เลี้ยงลูกอ่ะ
อืม
แล้วก็ ปล่อยอย่างนั้นนะ3 วันครับ เรานับเลยตั้งแต่วันที่ได้ไข่
ครับ
ไป ถ้าหน้าร้อนนะครับ
ครับ
ไปจนถึง3 วัน
ครับ
ให้อาหารเลย ตอนเช้าประมาณ3 โมง
3 วันให้อาหารเลย
อย่าให้เยอะ ให้เท่านี้หรือเท่านี้ครับ
คือลูกไรเท่านี้
ใช่ครับ ให้เท่านี้หรือเท่านี้
ครับ
แล้วก็วันต่อมาก็ให้เท่านี้หรือเท่านี้เหมือนเดิม แล้วพอครบสัก5 วัน
ครับ
เทออกจาก
จากถัง
กระป๋องเพาะ
นะ
ใส่กระมังใหญ่
กระมังใหญ่
มังใหญ่ประมาณ70 เซน80 เซนหรือว่าใหญ่กว่านั้นก็ยิ่งดีครับ
พร้อมพ่อมันด้วย
พร้อมพ่อเลย
อืม
แล้วก็ น้ำอย่าสูงมาก
ครับ
น้ำในกระมังนะอย่าสูงมาก
ประมาณสักเท่าไหร่
อย่า 4 ถึง 6 นิ้ว
4-6 นิ้วเหมือนกัน
ใช่ครับก็ เดี๋ยวแล้วเราก็ให้อาหารมันปกติไป ประมาณสัก10 วันเราก็หาถ้วยหาอะไรก็ได้ที่เป็นสีขาวๆตักแล้วแยกออกเราจะได้ลูกที่เยอะ
ตักนี่หมายถึงว่าแยกออกหมายถึงว่าแยกพ่อออก
แต่ แยกออกจากไม่ใช่เอาพ่อออกนะ
แยก
อืม
ตักซ้อนเอาที่มันจะได้จำนวนเยอะมาก
อ๋อ
เราซ้อนแล้วก็แบ่งแยก
ครับ
อยากให้ปลาสวยมันมีทริคอยู่ตรงที่ว่า ถ้าเรา กำมังหรือว่าภาชนะหรือบ่อหรือรองอะไรเนี่ยกว้าง75 เซนอย่าเกิน35 ตัวครับ
อ๋ออยากเดิน35 ตัว
ใช่ครับถ้ามันอยู่ในระดับเนี้ย ปลาตั้งแต่1 เดือนปลาตั้งแต่แรกเกิดจนถึง1 เดือนเนี่ย มันจะมีพัฒนาการที่เติบโตไว เสร็จแล้วก้านหางอะไรพวกนี้มันจะแตกไว
อืม
แล้วมันก็จะแตกเรียงช่อสวยเลยช่องฟงช่องไฟแบ่งกันเป็นระเบียบ ถ้าเกิดว่ามันอยู่กันแออัดเยอะๆเนี่ยปลาเดือนหนึ่งเนี่ย มันยังไม่โตครับแล้วก้านหางมันก็ไม่แตกพอมันหมดอายุโตมันหมดอายุ ที่จะเจริญเติบโตแล้ว แทนที่มันจะสวยมันก็จ่อยอยู่อย่างนั้น
มันก็ไม่ได้ฟอร์ม
มันก็ไม่ได้ฟอร์มครับ มันจะมีทริคอยู่ ก็ ถ้าเกิดว่าเราแยกแล้วเนี่ยปลามันก็จะ ช่อหางอะไรพวกนี้มันก็จะ
มันได้อาหารเต็มเต็มกัน
ใช่ มันก็จะ น้อยมากที่เขาจะบอกว่ามีหัวคอกหางคอก มันก็จะเป็นปลาที่กระจายโตเท่าๆกันหมดแล้ว
จากช้อน ซ้อนเป็นชั้น